ด้วยความเข้าใจด้วยความสงบด,ด้วยความเย็นใจมนุษย์เราท่านสอนให้มีทั้งหลักใจหลักกายคือที่ยึทั้งทางร่างกายและจิตใจ สัตว์มีเฉพาะร่างกายเป็นท้ายอยู่ห้าซิงทำรวมทำรังอยู่เพ่อนจิตใจไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เคื่องยุบมนุษย์ท่านมีสองศาสนาคือสอนเรื่องใจใมีใจให้มีใจให้มีทำเป็นเคื่องยุบมีอารมณ์มีที่พึ่ง ข่นานสอนพิสจทั้งหลายว่าเมื่อก่อนพิสจนทั้งหลายเธอจึงอยู่อย่างมีที่ิพึงอย่ายู่ด้วยความไม่มีที่พึงคนที่อยู่ด้วยความมีที่พึงนั้นมีความเป็นสุขไม่ว่าเวรไม่วุ่นวายคนยังมีพิคนอยู่ไม่มีทีพิพึงมีความวุ่นวายเป็นประจำนะ่านข่านาพิสจน์ท่านสอนว่าอย่างนี้ มีหมายถึงให้มีสติให้มีธรรมเป็นเครื่องทำกับใจอยู่เสมอทุกเอือบท่านเรียกว่าอยู่มีพิพ้นถ้าอยู่อย่างธรรมดามีสติเลื่อนลอยไม่คำนึงถึงหน้าที่การงานของตนเฉพาะอย่างอยู่คือเรื่อนจิตตภาวนาการใช้ส่วนก็เรียกว่าไม่มีพิพ้น สันสานพุทธุพิกธุท่านก็ไปจากคนจากคนเป็นบทเป็นระมม่บวชญาตัวเป็นเรียวกว่าพุทธุแต่ว่าผู้หิงไทยแต่ยังไงท่านก็ออกไปจากคนไปเป็นระนี่เราก็คนคนหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าสัสานสอนพิกษุซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกับเราและเป็นผู้มุ่งมัน ่อความสุขความเปรนมือแลความพ้นทุกเช่นเดียวกันแล้วท่านสอนที่สุดก็ต้องกัดเกลือนถึงพวกเราผู้มีความมุ่งมั่นหรือมีมอเจตนาอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นธรรมะจึงไม่ขัดกับทั้งคารวะในนักบวชในด้านธรรมสอนอย่างเดียวกันในด้านลูในนั้นเป็นอีกแงแน่นเราอยู่อย่างไร เรียกว่ามีที่พึ่งอยู่อย่างไรเรียกว่ามีที่พึ่งั้นเราอยู่มาเป็นประจำตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวังนนี้เราอยู่ด้วยวิธีใดเราอยู่ด้วยวิธีมีที่พึ่งหรือไม่มีมีเป็นเวลาที่เวลาที่เราจะค่ได้ค่อยส่วนทดสอบบวกลบตัวเราเองให้เห็นชัดลงไปตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้เพื่อความเห็นชัด ในความจริงที่ปรากฏอยู่กับตัวของเราคือความไม่มีที่พึ่งความมีที่พึ่งทั้งสองนี้ก็มีอยู่กับเราความอยู่อย่างเรื่อนรอยไม่มีเหตุมีผลไม่มีความนับผิดชอบเ,เองไม่มีหลักมีเตือนเรียกว่าความอยู่ไม่มีที่พึ่งจุนแล้วก็น,นอนนอนแล้วก็น,นินนะ พอนแล้วนินค,คือกินแล้วนอนนั่นเองทาการทํางานอะไรก็คิดไปเช้แต่กันด้านวัตถออุอยากมั่งอยากมีอยากนั่งอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีกรุงมตัอยากมีืีอมีเสียงอยากมีอำนาจว่าสนาอ้าวไปเรือยๆโอ้เป็นที่พึ่งจะมีที่พึ่งดังความมุ่งหมายใจว่าผภาพ มันเลยกลายเป็นตรงกันข้ามเกิดค,ความทุกข์ความลำบากคัาม่างมากายกองเพราะความไม่พอดีเราถ้าหากว่าคิดทั้งคิดพึ่งภายนอกคิดพึ่งภายในเรื่องความคิดที่พึ่งภายในนี้ยังจะเป็นรประโยชน์แก่คิดพึ่งภายนอกอีกให้คล่องผมดีหนักไม่คุ้งเฟอ้อเหอนจนมืเนื้อดินตัว ทีเสียงอย่างนี้เสมสะจะเอามาอะไรมีแต่ลมแต่แ้งชื่อนั้นคือนี่พ่อแม่ตั้งใช่ไหมยังไม่พอใจอยากมีหน้ามีตาหน้าก็มีหน้าตาก็มีแล้วใครได้หน้าได้ตาใหม่มาทั้งๆที่อยากมีหน้ามีตารอคันเหนี่ยงจะไม่ร้อน ถ้าครับได้แยกออกมาทั้งที่พื้นภายนอกที่พื้นภายในแล้วการคิดในแง่ที่พื้นภายในนี้ยังจะกลับเป็นประโยชน์แก่ที่พื้นภายนอกให้พอเหมาะสมอยู่มาที่พื้นภายในคือจิตใจแสวงาอาชอาธรรมทําทำทำใจให้มีความร่มเย็นเป็นสุดให้มีหลักยึดใจก็มีความร่มเย็นสบายหัอใจสบายแล้วมันก็มีทางคิดอ่านแตกลางถึงเรื่องความ สิดธิดีทั่วต่างๆความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรนั่นก็รู้ไปเองโลกนั้นก็ยืนถ้าเกี่ยวกับเป็นรวมมันก็นก็ยืนเฉพาะเรานั้นเรียกว่าเย็นน้อนพยายามส่อเติมหาที่พึ้นทั้งภายนอกภายในยซึ่งเป็นความจําเป็นต้องหัวกันดี่พึ้นภายนอกก็เลยแจ่ อาหารการกินทรับสมบัติคุณทองต่างๆซึ่งมีความจาเป็นกับส่วนร่างกายพึ่งปัญนายก็ได้แจกฟื้นทมคุณงามความดีอันคุณที่ยึดเหนื่อเป็นหลักของใจให้มีที่ที่ยึดที่เหนื่อยใจก็มีความสงบเย็นใจเราผสมกับเจตนาที่เรามุ่งกับความสุขความเจริญมีกว่ามมีที่พึ่ง ภายนอกพ้อมนี้พอเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างภายในพ้อมนี้พอให้สงบเย็นใจได้อา้าวก็ยิ่งแย่ชรามาเท่าไหร่วัยผ่านไปเท่าไหร่การต่อเสือนหาที่ยิไไ่งภายในนี้ยิ่งเป็นของสําคัญมากขึ้นโดยลำบาพราะเราได้ผ่านโลกมารนานพอจะทดส,สอบพิบวกรบได้ว่าเป็นผลมากน้อยเท่าไหร ทําให้การสอดแหลหาทีพขึ้นภายในหนักขึ้นเดิมีพขึ้นภายในรวมเราก็เรียวกว่าคืองามความดีาดย่นเข้ามาก็คือความสงบเย็นใจความสงบเย็นใจเมื่อปรากฏขึ้นในเวลาใดพอทําให้เราได้ความอิ่มเอิ่ และงแม้เรื่องนี้จะผ่านไปแล้วก็ทําทให้เราถึงอยู่เสมอไม่ลืมไม่ง้อใจเย็นจึงไม่ไม่มีอะไรเสมอใจเป็นสุขจึงไม่มีความสุขใดเสมอให้ใจเป็นจุตโดยลำพังตัวเองที่ไม่ต้องเกี่ยวกับสิ่งน,นั้นสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ให้ใจเลยละความสุขนอกจากทำเป็นอารมณ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าสอนพิสุทั้งหลายท่านสอนอย่างนั้นที่ในสถานที่ใดก็ตามเธอทั้งหลายอยากดีด้วยความปราศจากทุกิดถ้ามีหลักยึดอยู่โดยสม่ำเสมอจิตใจเมื่อรับการอบรมและบำรุงอยู่เสมอแล้วจะกล้าขึ้นสู่ความละเอียดถ้าเกิดขึ้นขดเป็นกำดับ ผู้จะถึงความพ้นทุกข์ไปได้ก็เพราะการบำร,รุงส่งเสริมตนเองสนุกความก็คือหลักอย่างการสั่งสมที่พึ้นที่มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นภายในใจิตใจพระพระว่าวาําสอนของพระพุทธเจ้าจริงกลางวานเหมือนอย่างท่านสอนอู่ทุกทุกขณะทุกเว่าเวลาโดยที่ท่านไม่ไปผ่านแเลย เพราะเขาวาดเหล่านี้เป็นของจริงทานั้นของจริงจริงว่าขึ้นอยู่กับกลางกับสมัยจริงโดยสมัคจริงเหมือนเราได้ยินได้ฟังด้วยความติดต่อด้วยความมุ่งม,มั่นต่อธรรมที่ท่านสอนและต่อความจริงอยู่แล้วจะเป็นกําลังใจให้เราได้รับและมีความขยันมั่นเพียรขึ้นโดยง่าย คนข้างพุทธการพระข้างพุทธการวิเลอาชวะในข้างพุทธการกับสมัยปัจจุบันอยาพึงเข้าใจว่ามีแตกแต่ต่างกันไปเหมือนเหมือนกันนี่แหละเพระฉะนั้นโอวาทที่สอนมาตั้งแต่ข้างพุทธการกับปัจจุบันนี้คือเป็นเหมือนกับสอนูีเป็นปัจจุบันที่เข้ากับหลักเ่อมัติมาธรรมข่ามกลางข้งการเรลม่มเวลาสถานที่และบุคคลท,ท,ทั่วไป เป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดก็ได้แก่มัคคิมาธรรมเราจะทาตัวของเราให้เหมาะสมก็ต้องอาศัยหลักมัคคิมามาปะพฤติปฏิบั่ิใจของเราก็จะยั่งเข้าสู่ความสงบอันเป็นศูนย์กลางของความยิ่งทั้งหลายมารวมตัวความสงบจะเป็นสงบด้วยอาการใดก็ตามกับการบําเพ็ญของเราถ้าเราถือว่าเป็นความถูกต้องการไปดีใจข้องตน กางเตาเรื่องของคุยมาเทียบมาเทียนแล้วคิดอยากให้เป็นอย่างคนนั้นคนนี้ขึ้่งขัดก่อบนิสัยเป็นไปไม่ได้แล้วจะก่อความวุ่นวายขึ้นมาแต่ผลไม่เกิดประโยชน์นอกจากเป็นโทษอีกทีหนึ่เพราะความสงบอาการแห่งความสงบที่แสดงตัวขึ้นมานั้นจะไม่ใช่เหมือนกันนะ,ะความสงบเข้ามาอย่าง,งช้า,ขาเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็มีบา,างทีปุ๊บปั๊บเลยนันคม แต่ผลก็คือความรวมตัวของความรู้ของกระแสของใจงอันนี้สงบขึบ้นลงสู่สมาธิคือความตั้งมั่นคํามสงบสงบไปหลหลายครั้งหนหลายหลาหนนันก็เป็นสมาธิคือความตั้งมั่นอันเป็นฐานของจิตขึ้นได้โดยไม่ต้องสงสัยอยู่ที่มีความสงบและมี ฐานในความสงบเป็นที่มิตเหนียวเป็นที่อาศัยย่อมไม่แสดงความหิวโหยจนเกินเหตุเกินผลเรียกว่ามีอาหารเป็นเครื่องเ่วยเราจะใช้ปิณิพิจนาทางท่านปัญญาก็เป็นไปได้โดยความหิวโหยนั้นไม่มาถูกลากไปเสียจนกลายไเป็นทั้นใหญ่ เพราะฉะนั้นสมาธิท,ที่านสอนว่าสมาธิอบรมปัญญานั้นเป็ถูกต้องเหมาะสมที่สุดในบุคลบคลทั่วไปนีงไงบุคคลจำนวนมากความสงบนีเ้เมื่อเป็นสมบัติของผู้ใดผู้นั้นย่อมภูมิใจ เนจังหวัดอันเป็นที่พึงใจอย่างแท้จริงนั้นคือความสงบจักที่ได้มาจากการข้นญขวายเช่นเดียวกับเราค้นขวายสิบภารนอกหรือค้นขวายได้ความภาคเพียนนั่นเองอใจสงบแล้ววันเวลาจะล่วงไปมากน้อยเท่ไรมันไม่่อยคำหนึ่งคือมันเย็นอยู่ที่ใจไม่เป็นพระ,ะโปนกับเวลัอเวลาเดือนปีนาทีโมงอะไ ซึ่งเป็นความกังวลแก่ตนหรืเปล่าทำตในให้มีความสงบไม,ม่ตังวลวาากบถิ่นั่นซึ่งเป็นเรื่องก่อเกลื่อนมีความสงบได้ด้วยความเปลี่ยนของเรานั้นเป็นที่เหม,มาะสมอยู่ในถานที่ใดก็เหม,มาะสมในเรื่องการสถานที่มีเรื่องสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติก็พิจรารณา ใครส่วนเดินไปไหนมีสิ่งทั้งผัดยู่ทุกแห่งทุกผลตมวนหมู่บ้านทำจึงมีอยู่ทั่วทั่วไปถ้ามีสติปัญญาที่คอยิพิจารณาจะถือมาเป็นรประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นไปที่ไหนก็ได้พบได้เห็นธรรมที่มาส,สัมผัสสัมพันระหว่างรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสกระตายห่จมูกลินกายใจของเราอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ควรจะปลดปล่องนีสิ่งที่ควรจะได้เป็นคติเราควรได้ไปเรื่อย เวลาอะไรก็เป็นอาาันตชั่งทำเป็นเม,มื่อใจมุ่งต่อตอตัตตอธรรมคือความจริงอยู่แล้วโลกอน,นิจจังต้องประกาศจิตทั้งกลางวันกลางคืนมีความสงบเมื่อ,อไรของนอกกับประกาศข้างในกับประกาศทางกายตัวกับประกาศทางใจก็ประกาศตั้งเป็นเรื่องอนิจจังทุกของอากาฟั่นเป็นเปียวกันไปเหมือนกับเชือกนั่นเอง กัรจัางเป็นหนึ่งทุกครั้งเป็นหนึ่งอนัตตาปเป็นหนึ่งมันต้องคิดไปแล้วนี่ายของคนชอบคิดโลกทั่วไปนิดสายสามันชนเราต้องคาดต้องคิดต้องวาดภาพไปเรื่อยๆเชือกทั้งเส้นมันปั้นอยู่ด้วยกันขี่เดียวเอามาแยกหมดแทนที่จะเชือกไปช้ให้เกิดผลเกิดประโยชน์มาแยกออกจากกันเสียวนั่นเจอนี้เลยเสียแทนที่จะได้รับประโยชน์เท่าที่ควรเชือกนั้นเลยเสียไป อนจารทุกขังาตาท่านแยกอาการของธรรมทั้งหลายเป็นออกมาให้เรารู้แต่เราก็ไปจับแยกใช้จนหมดจนเป็นคนละชิ้นละอันไปนี่ต่อไนีาจารทุกขังาตาอันรวมอยู่ในนั่นะเหมือนกับเชือกทั้งสามเสียงรวมฟันเข้าไปในเชือกเส้นเดียวกันจับเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมาก็แสดงว่าจับทั้งสามเสมเียงมันันติดกันไว้ คือตามหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมันแปลหนึ่งสมว่าทนไม่ได้อืก็ไปแยกแยกฉับแสงกันออกยุ่งไปหมดแปลว,ว่าทนไม่ได้ทุกอันนี้จังแต่ว่าไม่เทีย่ยงทุกครั้งทนไม่ได้นะตามตัวตนของเราอันนี้แหละอันอันนี้จัง ที่มันแตะผภาพอยู่ตลอดลายเลยอันทุกขังก็คือมันกระทบกระเทือนกับจิตใจของเราอยู่เสมอนเนี่ยอันเหล่าน,นี้แหละอันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะถือนะมันก็อยู่ด้วยการน,นั้นมนอีกอันรู้ท้บทันมันเสียถ้าเราจะจะ,จะสบายไม่ต้องสชยจิตถือหนักห่วงทวงจิตใจอยู่เปล่าอันก็ตอนอยู่ รูปมันก็มีกลลายลักสสมบูรณ์ในว่าอาการใดทั้งหมดในบรรดารูปที่มีในร่างกายของเราและนอกไปจากนี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างมันก็ทํานองเดียวกันสร้งทุกขังอนัตตาเนี่ยมันจินใจสดปากพูดแต่ความจริงมันไม่ไม่เจอ มันจึงไม่เห็นความสุขม่วงไม่เจอมันก็ไม่ถอนเที่ยนน้ำที่เกิดแดงจิตใจได้จากอุปาทานไม่ถอนมันก็ทุกข์อยู่นั่นท้องบนท้องไรเข้าใจเท่ารมันก็ทุกข์นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุขขังท่องได้ทั้งวันมันก็เป็นทุกข์ทั้งวันไม่เลยปรมังสุขขังเนื่อถ้ามันท่องได้ด้วยความจํามันไม่ใช่รู้ด้วยความจิงรู้จังทุกขังตาด้วยความจริง ไม่ต้องท่องไม่ต้องบอกวิเลศเพราะืิเรศก็คือความหลงตัวเองเมื่อรู้แล้วมันก็รู้มันก็เข้าใจมันปล่อยให้มันเองหมดปล่อยความปล่อยภาระนั่นแล้วมันก็เบาแล้วหมดสิ้นไปในเรื่องของทุกข์เพราะความหนักซึ่งเกิดขึ้นจากการยึดถือที่ท่านเรียกว่าอุปาทานนี่ทำอ่งนั้นรู้ในธนาสัญญาั้งถามหนึ่งอย่าง ท่านเรียวกว่าขันห้ากองห้าหมวดห้าหรือกองทุก็ได้เือนกองตั้งแต่เพื่อนท่าขึ้นมาถึงทุกข์กกองทุกข์นกนนกขน,นี้เนี่ยไม่มากไม่น้อยแต่มันหนักกว่าภูเขาเพราะภูเขาทั้งลูกเราไม่เคยได้แบกเราจะทราได้ไหว่ามันหนักแต่ถ้าขามน้องเรานี่เราแบ,บกตลอดเวลามันถึงพอทราได้ธรรมดามันก็หนักอยู่แล้ว แล้หนักด้วยความทุกข์ความทรมานต่างๆเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งหนักไปเลยๆบากลมามันหนักกว่าภูเขางานนะฮะพิจารณาของทุกข์นันนี้งเป็นหินลับปัญญามีความเป็นเรื่อสลาดแล้วผมขึ้นมาจากการพิจารณานนี้ท่านเรียกว่าปัญญาเมาื่อจิตไล่เยียมไปตามอาการต่างๆนะมันก็เห็นทั้ง สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นความจริงเห็นทั้งโทษทั้งตัวที่ไปยึดถือด้วยความรุ่งหลงแล้วน้องกระปล่อยเข้ามาสู่ความจริงเช่นเดียวกันกน,นี่เขาเรียกว่าไล่ปลอบเหมือนกับเขายึดลาแลวลาน้นหนักมากตาจะมีสิสี่ตัวอยู่ในนั้นเขาไม่เห็นนายยึดน้ําออกยึดน้ําออกน้ํามันลดลงไปตามมันก่อ รวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามายึดน้ำทีจ่จนหมดไม่มีอะไรเหลือที่ตาจะได้ซึมซ่อนอเป็นใน้ไม้ใบหญ้าที่อยู่ในนั้นซึ่งจะเป็นที่อาศัยของตาหรือซึมซ่อนของตาเขาเกิดกวดคน้นดูให้หมดละเอียดถี่ถ้วนตาไม่เป็เงินน้อน้อยมาตวงตัวอยู่ในนั้น,น,นหมดพอ,น,อ,น,อนน้าที่ซึมซ่อนไม่ถูยึดออกหมดนั่นปัญญาควาไปอย่างนั้น กว่ดไปตามรูปกามเมตนาตามสัญญาสังขนันญะซึ่งเป็นที่ซึ่งถอดของกิเลสต่างๆปัญญาเราขวาดไปได้วยอนิจจังทุกขังอันตายเป็นเครื่องขวากขวาดไปเรื่อยๆจนรวมตัวลงไปมันก็เห็นตัวพาอย่างชัดเจนซึ่งรวงมในจิตเดียวนั่นแหละคือในจิตีิลามันรวมี่เลสกเเลสมันรวม ข้อปฏิบัตอันเดียวประกอนมันไปรุชุมซ่อนทางตาทางหงทาง,ทางสมุกทางยิ้นทางกายทางใจทางภาติทางขันนี่แหละภายนอกภายในมันก็ซุ่มซ่อนโหมด่าของมันเป็นที่ซุ่มซ่อนของกิเลสมันมีเต็มทั้งโลกขะเต็มเราไม่สามารถที่จะรทราบได้ว่ากิเลสคืออะไรแต่เป็นภัยแตนนกคนอยูย่ทุกหยองยากเพราะเพราะกิเลสเนื่องจากมันซุ่มซ่อนอยูท่ทุกแห่งทุกหนี่แหละมกาะการ้ายมันก่ออยู่เรื่อยๆ เราเห็นผู้ก่อการได้ถายนอ,อกผู้ก่อการได้ันแสดงตัวอยู่ภายในถวงเราองเราไม่เห็นท้างทีกล้องอาศัยปัญญาเป็นเสื่อกว่าดพิจานณาเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วมันก็รวมตัวเข้ามาไล่ผู้ก่อการได้เข้ามาเข้ามาเดินมาท่านเข้าถึงตุดปิดประตูนะฮ้มันออกปัญญาปรมณราณูฟาดออไป ที่มีเคียรเอางไปที่มหาสติมหาปัญญาคว้าลงไปที่จิตนั้นแหลกไปด้วยกันนั้นถ้าจิตจะเป็นแบบกที่เลสมันก็แหลกไปด้วยกันถ้าจิตไม่ใช่กีเลสมันก็ไม่แหลกมันก็ไม่คิพหา่ทิพหายแต่เรื่องของที่เลสเท่านั้นเองไม่มีอะไรอื่นี่นี่เปนอย่างปัญญาไปมัน,รรม,นมหาสติมหาปัญญานัา่นหละเป็นปัญญาที่ทันสมัยที่สุดเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด เครื่องั้งหารที่เหมาะสมที่สุดทำลายดงในจิตมลาวิาที่รวมตัวยึงภายในจิตนั่นแต่กาจารย์เป็นหมแอนวนั่นแหละธรรมสมบัติหรือนิพานสมบัติจะเรียกว่านิพานสมบัติก็น้าธรรมสมบัติก็น้าจะเรียกอะไรก็ไม่ขัดไม่แย้งกับใครเลยไม่เรียกันหลักธรรมาอยู่ นูเห็นดูกระจัดกบใจาแล้วไม่มีปัญหาหมดปัญหานี่คือที่พึ่งอย่างเอกไม่มีที่พึ่งใดจะสเสมอเหมือนที่พึ่งถ้าถึงที่พึ่งอย่างนี้แล้วจัดเป็นที่พึ่งขั้นเอกผู้ใดถึงที่พึ่งนี้แล้วเป็นผู้ที่แน่แต่นอนใจได้สบายใจถ้ามีค้าสิดขัดปรในในุงตัดจารยึดนะไทั้งหมดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อควนไม่ทำลายได้ที่ใต้สปแหาที่ขึ้นหรือให้มีที่ขึ้นดังพระพุทธเจ้าทรงสอนมานั้นทีระยกขึ้นในเบื้องต้นเป็นอาสิบหรือเป็นบทบาทแห่งการแสดงธรรมพอมาถึงติดกันเป็นที่ขึ้นอย่างอ,อุ่นี้พระพุทธเจ้าก็ทรงมำเพ็นถึงที่ขึ้นขั้นอ,อนืดนมีแล้วจึงไม่เป็นศาสนาสอนโลก สาวกทั้งหลายเมื่อได้สนับธรรจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่างองค์ต่างสอะแสวงหาที่บำเพ็ญเพื่อทำในธาตุอันนี้หรือในถานที่ทต่างๆจะโอทอยากมากแท่หนักแท่งประการใดก็ศึกสาพยายามบิดเบืนอนก็เห็นแต่แจะธรรมเห็นแต่ธรรมเทุกข์เห็นแต่ธรดวงพระสุขจนกระทั่งเลสราเกิดขึ้นมาเป็นที่ขึ้นอย่างอื่นต่างๆกันไป กลายเป็นพุทธังสละนังกระถามธรรมังสละนังกระถามทั้งคังสละนังกระถามของตัวเราทั้งหมดใรวมแล้วเป็นธรรมทั้งแข็งก็เป็นธรรมอันเดียวทั้งพุทธทั้งธรรมทั้งสองท่านกล่าวไว้ว่าพุทโธธรมทั้งโคจาริชนานั่นตํมติวัตถุโตอัญญามัญญานิโยงิยาวะเอตีพุทตําปนัตถโต เมื่อกล่าวโดยทางวัตถุหรือกล่าวโดยแยกเป็นสมมติแต่แล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นแต่ละอย่างไม่อย่างเป็นแต่ละประเภทกับเพศเมื่อกล่าวโดยหลักธรรมชาติแล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มีอันเดียวเท่านั้นไม่อ่านแยกกันได้ดีดีตนันงตนตัว อะไรเเมื่อเข้าถึงนี้แล้วก็เป็นธรรมแท่งดีว่าพุทธก็แล้วธรรมวม่าธรรมก็แล้วสงว่าสงก็แล้วธรรมว่าธรรมก็แล้วพุทธนี่เป็นเรื่องของยมุตหรือความเมตตุหรือเป็นธรรมแท้ๆเป็นอย่างนี้ม่ออยู่ในสมมุติก็ต้องแยกกันพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์พระธรรมพระสงฆ์หนึ่งต่างๆต่างเรื่องเพราะสมุติตม,ตมึ่อยู่ทั่วโลกเทวสาร พูดคลองสมมุติอยู่จะพูดแต่เรื่องสมมติไม่เอาสมมุติเข้าไปพูดก็ไม่ได้เรื่องเลยลหละต้องแยกสมมุติออกไปเป็นระเพศ่มะเพศ่เพื่ออะไรตะเพิ่มตะเพิ่มเื่อนจิตเมื่อจิตเป็นธรรมทั้งแท่นเป็นธรรมทั้งรวมแล้วเราจะพิจารณาอะไรอีกจะสอบแสวงหาอะไรอีกมันปัญหามันหมดลงโดยสิ่นเชิง หูก็ดูไปคลองไปัเรือร่องขานเรื่องขันเรื่องโลกของฐานฐานดูละเอียดถี่ถ่วนแล้วจนถึงกับปล่อยวางมาโดยสิ้นสุดไมีเป็นปัญหาอะไรกับสิ่งนั้นมนั้นมีแต่ทุโควีเวรโฟมเป็นความสุขอยู่ด้วยความสงจากทีิเรอาวะทั้งหลายซึ่งเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมไม่มีความสุขอื่นใดตรง,งนี้เหมือน ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่านักจิตนันติปรลังสุตขังทุกอื่นยิ่ง,ง,งกว่าความสงบนางน้นีาไม่หน่นะรวมอยู่ในจุดนี้จุดเดียวนี่แหละเป็นจิดที่นว่าเป็นจิตเอกมีอยู่กับทุกคนผู้จะทรงธรรมชาตินี้ผู้จะเป็นธรรมชาตินี้ธรรมชาติที่ว่าเอกนี้แต่เวลานี้ของเรายังใช่เอก มีอะไรแทรกซึมเต็มไปหมดจนกระทั่งธรรมชาติอันเดียนั้นก็มีคุณค่าในความรู้สึกของตัวเองหรือเมื่อกำหนดตนว่าอำนาจมาสนานน้อยต้องมีสติต้องมีปัญญาเป็นคนอาภัพอะไรบ้างว่ามาทลายอันนั้นธรรมชาตินั้นก็มีอยู่อย่างนั้นแหละสิ่งที่ปิดดังกาออรว่าแบบนี้เพื่อความอ,อ,อ่อนแอบเพื่อความข้อถอยตัวเองซึ่งก็เป็นนโยบายของเจริญประเภทหนึ่ง อันหนึ่งเหมือนกันถ้นเมื่อเพื่อการแก้ความรู้สึกหรือความคิดเห็นอย่างนี้จต้องแก้ด้ดยการสังสมด้ดยการพลิกตัวขึ้นมาน้อยก็ต้องทําให้มากอาทับก็ต้องทําให้สมบูรณ์ปัญญาน้อยก็ต้องทําใหม้มากขึ้นได้เพราะทำท่านสอนไว้เพื่อความไม่อาภับเท่านั้น ทำไมเราพูดตรงอัดตรงทำกินจะไปส่งเสริมความอาภาพอับเฉาเานี้ยนะทาตนให้อ่อนแอลงไปทุกวันทุกวันซึ่งเป็นการได้เปรียบของกิตเดมากมายกัายกองไม่สมควรแต่เราที่เป็นชาวทุทธตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนอย่างองอาจกล้าหาญเลยเราควรคิดอย่างนีง้ชื่อว่าคิดถูกแก้ไขถูกเนี้ยจะไม่ถึงมุทิิพันในขณะนี้ชาตินี้ก็ตาม การบำเพ็ญของเราหรือความรู้ความเห็นของเราก็เป็นความถูกต้องดีงามผลที่จะสึงได้รับก็ไม่อับพั้ไม่อับเฉาท่านขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเพื่อแก้ไขตนเองอย่าลืมว่ากิเหลือี่เป็นตัวแทรกแปงเป็นตัวแทรกขึ้นเป็นตัวก่อกวนความดีของเราอยู่เสมอไาแล้วกันเมื่อคิดในเนี่ยใดแล้วให้มีปัญญาสอดแทรกไปเรื่อยใจเห็นเงื่อนแก่เงื่อนไขกันไปเดิมหนักเราจะมาจนกอบเป็นมุมง แต่พ่เหศษดังที่เคยเชิญกรอบมาแล้วผมขอยุติการทํา